ซึ่งมะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นไม่กี่โรคที่เราสามารถตรวจวินิจฉัยได้แต่ต้นๆเริ่มต้นซึ่งถ้าอยู่ในระยะ1ระยะ2เนี่ย ถ้าเป็นแค่เนื้องอกหรือเป็นโพลิปธรรมดาเนี่ยเราสามารถตัดออกแล้วป้องกันไม่ให้การเกิดมะเร็งที่รุนแรงลุกลามรุนแรงได้นะครับมันก็เลยเป็นที่มาของโครงการในวันนี้ซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขด้วยทุกปีทุกปีเราก็จะมีนโยบายที่ต้องการจะคัดกรองคนที่มีความเสี่ยงโดยเฉพาะ ผู้ที่มีอายุระหว่าง 50-70 ปีซึ่งเป็นช่วงที่พบว่ามีโอกาสเกิดมะเร็งมากที่สุดงั้นทุกท่านที่เข้ามาร่วมโครงการในวันนี้ก็ถือว่า ไม่ได้บอกว่าเป็นแต่ว่ามีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นถ้าตรวจเจอตั้งแต่เนิ่นๆเราก็จะได้รักษาได้ทันท่วงที
สวัสดีครับผมนายแพทย์พิรทัศน์สมภพคงคาเศษ นายแพทย์ชำนาญการแผนกศัลยกรรมนะครับโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็ในนามคณะทำงานโครงการตรวจยืนยันมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยกล้อง Colonoscopy นะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อคัดกรองและก็ตรวจยืนยัน หาผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับในประชากรอายุ 50-70 ปีในจังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเราจัด ตั้งกันมาตั้งแต่ปี 2561 แล้วก็ดำเนินการมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน นะครับก็เป็นระยะเวลา 56 ปีแล้วนะครับก็ใน การคัดกรองเนี่ยเราก็ ดำเนินการแต่ละปีเนี่ยอยู่ที่ประชากร 10,000 รายนะครับเราจะคัดกรองเบื้องต้นด้วยการตรวจอุจจาระก่อนนะครับ ในการตรวจอุจจาระถ้าผลตรวจเป็นบวกเราก็จะนำมาตรวจยืนยันด้วยการทำ กล้อง Colonoscopy ต่อไปก็คือการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะครับ ซึ่งโดยประมาณแต่ละปีเนี่ยเราจะคัดกรองยืนยันมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยกล้อง Colonoscopy เนี่ยประมาณ 600 ถึง 1,000 รายต่อปีนะครับ ก็ในปัจจุบันเราจะพบว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นเยอะขึ้นนะครับก็ เป็นลำดับการเสียชีวิตลำดับต้นๆทั้ง เพศชายแล้วก็เพศหญิงนะครับในประเทศไทยเพราะนั้น การคัดกรองเนี่ยจะทำให้เราเจอ การเป็นมะเร็งในระยะเริ่มต้นนะครับ พอเราเจอในระยะเริ่มต้นแล้วเนี่ยจะทำให้การรักษาหายขาดในปัจจุบันเนี่ยมีสูงยิ่งขึ้นนะครับเราพบว่าอัตราการรอดชีวิตเนี่ยสูงมากใน การตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ในระยะเริ่มต้นนะครับอยู่ที่5 ปีร้อยละ90นะครับหมายความว่า ถ้าเราเจอเร็ว ปัจจุบันการแพทย์เราพัฒนาไปเยอะนะครับด้วยเรื่องของการรักษาหลังจากการตรวจเจอในรอบนี้ทั้งการผ่าตัด การให้ยาเคมีบำบัดและก็การฉายแสงเนี่ยพบว่าอัตราการรอดชีวิตสูงมากนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เข้าร่วมการคัดกรองมาเจอในระยะหลังๆ อัตราการรอดชีวิตเนี่ยก็จะต่ำลงนะครับ จึงอยากขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวชุมพรนะครับ อายุ 50 ปีถึง 70 ปีนะครับ ก็ได้ไปติดต่อที่อสมหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านนะครับ เพื่อเข้าร่วมโครงการการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่เบื้องต้นก่อนด้วยการตรวจอุจจาระ หลังจากนั้นพอได้ผล เป็นบวก ก็จะเข้าโครงการ มาตรวจยืนยัน ด้วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการส่องกล้อง Colonoscopy ต่อไปนะครับ แต่ว่าถ้าโอเค ตรวจแล้วผลเป็นลบ ก็เราก็ดูแลสุขภาพกันต่อ อย่าได้ชะล่าใจไปนะครับ ก็เราอาจจะมาตรวจอีกครั้งหนึ่งใน รอบ 2 ปีนะครับ ก็คือถ้าตรวจอุจจาระผลเป็นลบเราก็แนะนำตรวจทุก 2 ปี